การที่จะแก้วิกฤตในครั้งนี้จำเป็นต้องสลายขั้วการเมือง เลิกการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่าย เพื่อนำรัฐธรรมนูญออกจากวิกฤต เพื่อนำประชาชนให้พ้นทุกข์ เพื่อสร้างความสามัคคีสมานฉันท์โดยถือเป็นวาระของประเทศ
โจทย์ยากในการจับมือพรรคการเมืองข้ามขั้วของพรรคเพื่อไทยถึงนาทีนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบรรดาแกนนำพรรคได้ออกมาพลิกวาทกรรมเพื่ออธิบายถึงความจำเป็นในการตั้งรัฐบาลซึ่งเป็นช่วงเดียวกันกับที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการผิดคำพูดก่อนการเลือกตั้งหรือไม่เพราะหากมองตามรูปการการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเวลานี้กำลังอยู่ในสิ่งที่กองเชียร์มองว่าไม่เป็นไปตามที่ให้คำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนเพราะการตั้งรัฐบาลสลายขั้วแท้จริงแล้วหลายฝ่ายมั่นใจว่านำไปสู่การตั้งรัฐบาลข้ามขั้วซึ่งเป็นจุดยืนที่สวนทางกับพรรคเพื่อไทยที่ประกาศไว้ก่อนการเลือกตั้งส่วนการอ้างความจำเป็นทางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลแต่แท้จริงแล้วคือการปลดล็อกไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ทั้งที่ก่อนเลือกตั้งแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยประกาศชัดแล้วว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองลุงแน่นอนหรือการที่พรรคเพื่อไทยสลัดทิ้ง เอ็ม โอ ยู จัดตั้งรัฐบาลกับแปดพรรคการเมืองจากสิ่งที่มั่นใจว่าจะตั้งรัฐบาลด้วยตัวเองจนสำเร็จแต่ขณะนี้ก็มีผู้สนับสนุนบางส่วนอยากให้พรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคก้าวไกลต่อไปจนกว่าสวจะหมดวาระอีกสิบเดือนข้างหน้านอกจากนี้การสนับสนุนแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยของพรรคพลังประชารัฐแบบตีเช็คเปล่าโดยระบุว่าไม่มีการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีนั้นหลายฝ่ายก็เชื่อว่าในความเป็นจริงทางการเมืองแทบจะเป็นไปไม่ได้ทั้งสิ้น ที่สำคัญผลการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วครั้งนี้มีโอกาสสูงที่พรรคเพื่อไทยมีความเสี่ยงทางการเมืองจะสูญเสียมวลชนผู้สนับสนุนไปมากกว่าที่คาดการไว้ซึ่งมาจากสามกลุ่มดังนี้ หนึ่ง กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นฐานเสียงของพรรคก้าวไกลจะไม่มีทางเลือกพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็แปลว่าโอกาสที่เพื่อไทยจะได้ฐานเสียงจากคนกลุ่มนี้เท่ากับศูนย์แน่นอน สอง กลุ่มฐานเสียงตัวเองที่ต้องเสียไปโดยเฉพาะกลุ่มเสื้อแดงที่ยึดมั่นอุดมการณ์ที่ไม่ต้องการจับมือข้ามขั้วไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์ก็ตาม สาม กลุ่มฐานเสียงรากหญ้ารากแก้วที่ชื่นชอบรัฐบาลพรรคไทยรักไทยที่มีทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะจากนโยบายประชานิยมซึ่งมีแนวโน้มว่าจะสูญเสียความนิยมจากคนกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันหากจุดยืนของพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนไป ดังนั้นการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้จะเป็นเดิมพันครั้งใหญ่ต่ออนาคตทางการเมืองของพรรคว่าจะได้รับความนิยมต่อไปหรือสุดท้ายต้องจบลงไว้ที่การตั้งรัฐบาลข้ามขั้วต้องลบคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน